ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หมายถึงใคร วัน อยู่บำรุง เปิดมาตรา หนึ่งแปดห้า เหตุผลสสไม่ยุ่งคดีแตงโม วัน อยู่บำรุงเปิดมาตรา หนึ่งแปดห้า เหตุผลสสหลายคนไม่เข้าไปยุ่งคดีแตงโม นักแสดงสาวชื่อดัง ซัด ไม่มีคลิปไหนเห็นชัด จากกรณีคดีเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์ที่เสียชีวิตหลังจากพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยา แม้คดีนี้จะผ่านมาร่วมหนึ่งเดือนแล้ว ยังมีข้อกังขาและเงื่อนงำต่างๆ ที่ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ท่ามกลางความสงสัยของประชาชนมากมาย รวมถึงนักการเมืองที่ร่วมหาพยานหลักฐานเพื่อคลี่คลายคดีแตงโม เดินหน้าหาหลักฐาน จากกล้องวงจรปิดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามจากประเด็นดังกล่าว นายวัน อยู่บำรุง สสพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก วัน อยู่บำรุงแสดงความคิดเห็น พร้อมยกมาตรา หนึ่งแปดห้า ถึงความเหมาะสม สส ควรเข้าไปยุ่งคดีแตงโม ดาราสาวหรือไม่ โดยระบุว่าข้อความนี้คือเหตุผลที่สสอีกหลายคน เขาไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวคดีคุณแตงโม มาตรา หนึ่งแปดห้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภา ต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่ง การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา กระทำการอันใดอันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของบุคคลหรือพรรคการเมือง ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง การปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ประจำของข้าราชการ พนักงานหรือลูกจ้างหน่วยงานรัฐ ราชการ หน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ กิจการรัฐที่ถือหุ้น หรือราชการท้องถิ่น พร้อมกันนี้ นายวัน อยู่บำรุง ยังโพสต์เฟซบุ๊กอีกว่า คลิปคดีคุณแตงโมแต่ละคลิป มีอันไหนชัดเจนบ้างครับ ดูไม่รู้เรื่องสักอัน มีแต่คนมโนเองว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พอไม่เป็นตามที่ตัวเองคิด และที่ตัวเองมโน ก็ด่าว่าคนอื่นรับเงิน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bite Today ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ